สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ
เพิ่นได้ยินเสียงเฮา มันฟ้าวเปิดคลิป โอ้ยเนาะ นายคนเดี
พี่น้องมาเบิ่งค่ะ
เบิ่งหยังหั่นนี่ คือนะ รูปเพิ่นนะ นี่ยังเว้นนี่นี่ โอ้ คือแหล่แต่ว่าออกกล้องไหม
อ้ายเจ้าหน้าเทาเปลี่ยนรองพื้นเด้อ
นี่ไง หน้าเทาอีหลีไว้อยู่นี่นี่ไหม
เบ้ย เพิ่นไปตัดผมมาใหม่ ว่าอยู่คือจังส่งกระโปรงหายไปค่ะ
เว้ย กระทรวงเยอะเลยนะ ว่างๆ อันนี้ก็หนักนะ
เดี๋ยว เอาเนี่ยไปให้พ่อกานต์ชัยล้างดังกัน พี่น้องคะ คลิปนี้สิพาไปล้างดังให้พ่อกานต์ชัยค่ะ เกิดมาชีวิตหนึ่งแล้วบ่เคยล้างดังเลย พกน้ำเกลือแป๊บนึงเด้อค่ะ เจอเลยพ่อกานต์ชัย หนูซื้ออุปกรณ์การล้างดังมา มาพี่ อีพ่อ แล้วเป็นหยัง แล้ววินบ่
แล้วอันนี้
เอา
แล้วอันเป็นนั่นภูมิแพ้ กินยาแล้วน็อกอยู่ในรถ
แล้วเป็นสารบาดบ่
แล้วเป็นหยังเหรอ
เดี๋ยวนี้สิไปล้างดังให้เรานี่
บ่ สิไปล้าง
สิไปล้างดัง
คนน่ะมึงทางขึ้นแล้วได้ผลตะวันเจ็ดสั่นไปเลย
ขั้นละบาทเข้ามา สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นบุคคลชั้นสูงตัวนี้แม่
แม่นค่ะ
บุคคลชั้นสูง
เขาต้องปลุกเรามาล้างดัง
เราลุกแล้ว
อีพ่อมาล้างดัง นี่ นี่
ดังเว้ย
เฮ็ดจังได๋
มาเลย มาเลย
ล้างดังไว้
บ่ บ่ล้างออกสื่อเลย
หันดากล้างตวม
เจ้าสมัคร
ผักในหลาคำแพง
เป็นหลักฐานตัว
เนาะ
ถ่ายอยู่บ่
เกิดเหตุสลดสิวะ
เกิดเหตุสลด
กูบ่ล้างดัง กูก็เสี่ยงถืกขี้อยู่ได้ล่ะ
ป๊าด มาไหว้เฮาคัก
เนาะ ราดาเฮาข้างอ้อมแต่น้อย
บ่ล้างดังกูก็เสี่ยง กูวันๆ เด้อเสียขี้อยู่
มาไหว้เฮาคักแท้
เมือบแล้ว แต่กินก็บ่ถือกิน สิมาวันๆ
ของหูดังแล้วก็บีบแข้ง
พ่อ
บีบแห้งๆ เลยมันบ่เข้าตาดอก
เออ แข้งข้างหนึ่ง
บีบเข้าหูดังให้มันออกทางปาก
ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ดดอกผู้เดียวเอามา
เอาไปเฮ็ด
ผู้เดียว
บ่
หมู่สิติดตาม หมู่สิติดตามข่าวนี่เร็วๆ
บ่ บ่ สิเฮ็ดดอก
การแชร์การหนัก อีหลี ถึงกับเข้ามาช่วยปฐมพยาบาล
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ดดอก จักหน่อย
แล้วอย่าเราสมัคร
บีบบ่
แม่น
มันสิออกทางพี้บ่
แม่น
ถ้ามันเข้าตาได้สั่น
มันสิไปเข้าตาเลย เจ้าบ่ได้บีบใส่ตา
ไปล้างนั่น ไปลี่ล้างก็ได้
เออ เออ บ่อันนี้ดอก
เออ บ่ถ่ายดอก
ถ่ายดอก
สิเบิ่งผลลัพธ์ซะนี่มัน
สิเบิ่งผลลัพธ์ว่าเจ้าเป็นจังได๋ ซักลงบ่ คือจังได๋
เกิดมา เกิดมา 40 50 ปีบ่ล้างดังจักเทื่อ
48 ปีบ่ล้างดังเทื่อ
ไปล้าง บ่เบิ่งดอก
เออ
จะไปไกลเลยล่ะ เดี๋ยวน้ำคุบกันบ่ทันเด้
ที่ปลุกปีใหม่บ่ล่ะนี่
เตะขึ้นมาเลย
คือจ่อยลง จ่อยลง
อยากจัดการเลาแน่ เบิ่งเลาแน่ ขาลีบว่าซั่น
เอาตัวเจ้าของให้รอดก่อน
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวถือเขาไม่ เดี๋ยวกับพี่ขึ้นนะครับ
แข้งหัวลง
คันซักลงจังได๋จังเอิ้นซอยกันเด้อเฮา โรงพยาบาล โรงพยาบาล
แข้งหัวลง
โอ้ยเนาะ กะสิ
พอแข้งให้มันต่ำกว่าขวด เออ
บีบปะดิ บีบให้มันไหลออกข้างนึงอะนะ
บีบแห้งๆ มันพุ่งเลย
เออ
มันสิเข้มๆ ดอก
กั้นหายใจไว้
เออ บ่เป็นหยังเลยพี่น้อง รอด รอดแล้ว
เออ
รอดแล้ว
แข้ง
เออ บ่ตาย
พ่อหัวต่ำกว่าขวดติล่ะพ่อ โอ้ย
โอเคอยู่บ่ บ่เป็นหยังดอกเนาะ
สั่งออก ล้างสองเทื่อ สั่งออกก่อน
สองเทื่อ สั่งออก
เออ ล้างอีกเทื่อนึง
มาบอกง่ายแท้เนาะ มาบอกง่ายแท้เนาะ
มันสิโล่งเลย มันสิโล่ง เป็นไซนัสเข้าไปล้างซุมื้อเลย น้ำลายแห้งไปเลย เซาเลย
ร้านขายยาทั่วไปเด้ น้ำเกลือแบบนี้
แม่น เรียบร้อย
ฮะ
แม่น ล้างได้สี่มื้อพุ้น คันผู้ใดดังหน่อยนี่
ล้างจะมา
คือมาใส่เปียงแท้
โอ้
มาปฐมพยาบาลแล้วตัวนี้
ปฐมพยาบาลแล้วครับ
คือได้ปฐมพยาบาล
บ่ปฐมจังได๋
อาการหนักติ
ดังบวม
สิรอดแน่บ่รอดแน่เนาะ เอา ถือว่าปลอดภัยกันครับ
เอา
ฟองอินสิเบิดบุญล่ะ
โอ้ย
อินสิลงไปเกิด
องค์อิน
เกิด องค์อินสิลงไปเกิดแล้วล่าสุด
เอาแม่ เจ้าอยู่นี่แสดงว่าเจ้าสิเข้าซ่องแล้วด้วยนี่
โอ้ย บ่เข้าเด้อ ซ่องจะไล่ขายบ่ออก เท่าตายเฮ็ดอยู่นี่
สังกัดนี่เราหัก 70 30 เด้
ยายลายอาการนี่ 70 30
บ่แม่นเรา 70 เฮาได้ 30
เอา ถือว่ารอดแล้วล่ะ เบิ่งจากอาการย่างแล้ว
แม่น ถือว่าโอเค ซิกาเรต
แต่ว่าอันองค์หญิง อันแห่งเมืองยักษ์อยู่นี่ คือส่งสีไอ แต่คือเป็นจังได๋ก็ เป็นแต่คือบ่คน
สิเบิดบุญ
สิเบิดบุญบ่ สิเบิดบุญคือกัน
รอดแล้วพี่น้อง ว่าหันปิดห้าเล่มไว้รอดแล้ว เออ
ฮ้อนว่าซั่นก็อยู่ฮ้อน
ฮ้อนก็อยู่
อากาศโอเคเลย
ถึงกับเปิดฮาเร็มส่องดู
โอ้ย คนเบิ่งดอก
เออ
เชื่อคนโลด
โอ้ย มันมีคน
มี
เบิ่งโพด
มีคนเบิ่ง
ถ้าอีหยังเขาก็เบิ่ง
บ่เบิ่ง คนบ่เบิ่งมื้อนี้เขาเป็นหยัง
เขาเป็นหยัง
เขาไปพักผ่อนมื้อนี้วันเสาร์
บอกทุกคนเขาไปค่อยบ่เบิ่ง เออ พี่น้องก็เบิ่งเดียว
ไปเฮาบัดนี้
อุ๋งอิ๋ง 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 มาเบิ่งคลิป มาเบิ่งคลิป มาเบิ่งคลิป
สวรรค์ก่อนดอก
อึบอึบปื๊ด อ้าย อ้าย อ้าย
เป็นไง เป็นยังไง
อุกอังเอามาเร็ว
ไอ้บ่แม่นต้น พี่รุ่ง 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 นู่นครับ พี่รุ่งครับ นู่นครับ ครับผม
แต่งตัวคลุมธีมเด้ สีชมพู
คลุมธีมสีชมพูจ้ะ
เบิ่งเจ้าของเนี่ยน่ะ เอาเขาดู เขาว่าเก่งอะนะ เฮ็ดได้ยังไง โอ้
โห ลงไปเลยพลัง
มาฮอดกับมาไหว้ลูกให้เต้าโลดละ แม่อิหยังเว้าดีดี ขาลีบว่าซั่น
บ่เบิ่งเจ้าของมีหยังจังสะโพกเกินเลย เอาอวกแบบนี้เนาะมีหนังมีหยัง
โอ้โห
เบิ่งเจ้าของ
แม่น
เก่ง
แม่น
ใส่สะโพกเด้อสาว ใส่สะโพก
เอา หลาอ้วนขึ้นแล้วนี่
นั่นล่ะ
2 ขีด นั่น
หาแนวกิน
จ้า
กินให้มันอ้วน
กินแน่
สบายเลยค่ะ
กินแน่แม่เอ้ย
บอกเจ้า
ว้ายหลากินซาบูเบิดบักหลายเลย
กินบ่เป็นดอก
แต่เนื้อลวกนั่นล่ะ
เฮ้ย แม่นุ้ยรู้ใจที่สุดค่ะ นั่นล่ะสิกินแต่ตอนบักฟัก อยากกินผัก
หน้าเราใสหายกว่าผู้สาว คือจั่งคนมีความรักนี่แหละ
ก็มีอยู่ตลอดเวลา รักสุข
รักทุกคนนะ
สวัสดี แม่รักหนูนะ เอาใส่เขาเสยที่พี่น้องค่ะ แม่หนู เอาแม่
ถือไว้ เดี๋ยวจะตอนผักอะ อยากกินผัก
เอามาเรียกเอาคักเอาเนี่ยแท้
เอาแต่ผัก
คิดว่าอยากกินอ่อมกบเนาะ อ่อมกบ
อุดรเรื่องป่นกบไข่
กล้องหลางามๆ เนาะ ว่าแม่นเจ้างามเนาะแม่ กล้องหลามันงาม ขาวจั๊วะเลย
แม่มันก็คนบ่งามแต่เป็นผู้ชายผู้ดำๆ มันก็สิเฮ็ดให้มันงามเลย
เอา เว้าอยู่นี่
ก็ยอมรับว่าคนงาม
เว้าอยู่นี่หยอกย้อนเฮาเด้ ป๊าด แม่หนุ่ยแล้วมีฮอดหม้อไฟ เห็นบ่
ของนางสา แม่หนุ่ยก็มาสิมาสรรหาของ
<laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง จุ๊บจุ๊บ